Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta.
สวัสดีครับ ผมเอ็มรถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้ครับเรายังมาเจอกับ สอง ล้ออีก หนึ่ง คันนะครับซึ่งคันนี้ครับเป็นนูโวนะครับจะเป็นนูโวตัวแรกนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับที่เก็บแบบเนี้ยบมากนะครับซึ่งคันนี้จริงๆนี่ต้องบอกเลยนะว่าแตกต่างกับผมแบบลิฟเลยอะเดี๋ยวเราไปคุย detail กันดีกว่าครับว่าสำหรับคันนี้ครับเขาทำอะไรไปบ้างนะครับโอเคครับไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับก็อยู่กันกับพี่เติ้ลเหมือนเดิม
ครับ
นะครับพี่เติ้ลคันนี้ก็เก็บโดยพี่เติ้ลเหมือนกัน
ครับ
นะครับคันนี้สวยมากจริงๆคันนี้เขาเรียกเป็น เอ็ม วาย ป่ะ
ใช่ครับ เอ็ม
นะครับ
วาย ห้า เอ็ม วาย ตัวเก่า นูโวเว่น
อ่านะครับอย่างตัวนี้ก็คือเป็นนูโวตัวแรกเลย
ใช่ครับ
นะครับเริ่มไปยังไงพี่ไปถึง
เก่า
ใช่ไหมส่วนใหญ่รถที่พี่เขาเอาไปให้พี่ทำนี่คือแบบสภาพไปแบบเดิมๆเก่าๆไปเลยใช่ป่ะ
ครับ
อืมอันนี้ต้องทำอะไรบ้างพี่เบิกชุดสีใหม่
อันนี้ก็เริ่มใหม่จากศูนย์เริ่มใหม่จากศูนย์ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
เหมือนกัน
ครับน่าจะคล้ายๆรถผมมาแหละ
เริ่มใหม่ตั้งแต่ศูนย์
<laughs> ก็ต้อง รื้อออกหมด
ครับ
ทำสีโครง
โครงทำ powder coat
อ่าเป็น powder coat
โช้ค หน้าทำ powder coat เหมือนเดิม
ครับอืม
ร้านพวกกันรู้จักกันอยู่โคราช
ครับ แล้วก็เบิกชุดสีใหม่
ชุดสีเบิกครับเบิกแท้เก่าเก็บจากคน
นะครับ อันนี้เขาเรียกสีอะไรพี่
เขียวหัวเป็ด
เขียวหัวเป็ด
ครับ
ที่แรกผมเห็นครั้งแรกอ่ะผมนึกว่าเป็นสีทำไม่ไม่ค่อยเคยเห็นสีนี้เท่าไหร่
ไม่ครับ หายากพี่สีนี้
ใช่ไหมแต่ถ้าใครเล่นนูโวอาจจะเคยเห็นเป็นแบบเป็นเขียวแล้วแบบมีมุกด้วยนะ
ครับ อ่าเขียวหัวเป็ด
เออนึกว่าเป็นสีทำสวยมาก
ครับ
อันนี้เบิกแพงไหมพี่ชุดนี้
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
ไม่ราคาเนี่ยซื้อกับคนที่คนที่เขาเอาไปค้ากำไรนะแต่ถ้าเบิกแต่สมัยก่อนก็หกห้าหกพัน
อ่า ครับ
แต่อันนี้มันซื้อกับเรามันเบิกไม่ได้แล้วอะมันเบิกศูนย์ไม่ได้แล้วรถมันยี่สิบปีสิบยี่สิบปีแล้ว
อ่า อ๋อ เฮ้ยแต่หมื่นหนึ่งถ้าเปรียบเทียบกับผมเป็น เอ็ม เอ็กซ์ อะ เอ็ม เอ็กซ์ ชุดสีกับอ่าชุดตัวสีดำมันอะก็เกือบสองหมื่นแล้วนะ
ถึง
เออ
<laughs> แพงครับ
นี่นะครับอันนี้ก็คือเบิกชุดสีใหม่เป็นเดิมเลยด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วไฟอย่างเงี้ยพี่
เบิก ไฟเป็นไฟลุงครับเป็นของตัว limited
อ๋อมันเป็นสีลุ้งแบบนี้มาเลย
ใช่ครับเป็นยิงลุงจากโรงงาน
นะครับแบบนี้แพงไหมพี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสามพันห้า
สามพันห้าคือมีเรือนไมล์ด้วย
กรอบเป็นกรอบครับเป็นเป็นแค่กรอบ
อ๋อเป็นฝาครอบเรือนไมล์ใช่ไหม
ค่ะใช่
แล้วก็ไฟท้าย
ไฟท้ายก็คือกรอบไฟเลี้ยวเฉย
อ๋อเฉพาะไฟเลี้ยว
ครับไฟท้ายมันใส่ไม่ได้พี่ <laughs> มันถอดได้ครับเป็นน็อตสองตัว
อ๋อมันประกบไปได้เลยใช่ไหมพี่ อ๋อเออมันไม่เหมือนตัว Nouvo เอ็ม เอ็กซ์
ครับ
อ๋ออันนี้มันมันประกบกัน
ใช่
ก็จะเป็นลุง
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ตัว
เป็นไม้
ฝาครอบเรือนไมล์
อ่า แล้วก็เป็นไม้
สามพันห้าเฮ้ยเรือนไมล์ก็เป็น limited
ไม่เป็นเป็นของแต่งสมัยก่อนพี่เป็นไมมูฟี่ครับ
อ๋อ ครับ
เนี่ย
อืม
มันเป็นแผ่นสะท้อนแสง
เอออันนี้เคยมีคนแฟนเพจบอกเราตอนที่เห็นเราทำ Nouvo mx บอกว่ามีตัวนี้อยู่จะเอามาให้
พันหนึ่งไปถึงพันห้าแต่ตอนนี้
ฮะ
คนไทยแล้วทำขึ้นมาแล้วสี่ห้าร้อย
อ๋อใช่ไหม
คนไทยแล้วแป๊บเดียวพี่อะไรที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่
เออ <laughs> นะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยมันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเสน่ห์ของการบิ้วรถเพราะว่าอันเนี้ยเขาเรียกตลอไหมใช่ป่ะที่บอกว่าแต่งให้มันเหมือนเดิม
อ่ะรถหมกรถหมกรถหมก
เออ
เมื่อแต่ทำเครื่อง
ดูเรียบๆหมดเลยนะ
ฮะแต่เครื่องเป็นเครื่องซิ่ง
เออ อ๋ออันนี้เป็นเครื่องซิ่ง
ครับ
นะครับอย่างไอ้พวกชุด ชุดตัวเปลือกพวกนี้พี่ตัวเปลือกเทาอันนี้เป็นสีเทาใช่ไหม
อันนี้ซับเทาก็เบิกครับ
ซับเทานะครับ มันแยกกันกับตัวชุดสีนี่ใช่ไหม
ใช่พี่พีสุดจะเป็นตัวนี้ เนี่ยสามพันห้าชิ้นเดียว
ชิ้นนี้
อ่าตัวไอ้พวกนี้ไม่แพงพวกนี้มันยังพอหาซื้อตามร้านเก่าได้
อ่า
อ่าแต่ถ้าเราเราใจร้อน
ครับ
ซื้อได้เลยหกพันห้าทั้งคันมีคนขาย แต่ผมตามเก็บมาผมมีสองชุดแต่พีคสุดคือชิ้นนี้
อ๋อ อ่า ค่อยๆไล่ใช่ไหม
ชิ้นนี้ซื้อมาสามพันห้า
สามพันห้าชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวใช่ใครเหยียบเดียวตีนตีเลย
โอ้โห เพราะอะไรเพราะมันหาไม่ได้แล้ว
ชิ้นเดียว มันหมดเลิกผลิตพี่
ครับ
อะไรมันยี่สิบปีแล้วรถอะ
อืม
รถเบิกไม่ได้เลย
ใช่ไหม
ครับซื้อกับคนมีเก็บอย่างเดียว
ครับอะไรบางอย่างมันใช้กับ Nouvo mx ได้
ใช่ครับคันนี้ผมก็ผสม
ใช่ไหม
เอ็ม เอ็กซ์ ครับ
ครับ
ผสม เอ็ม เอ็กซ์ ชุดแข้งชุดอาร์มเป็นของ เอ็ม เอ็กซ์เป็นตัว
ครับ
limited ตัวขาวมันจะเป็นสีออกเทาๆควันบุหรี่
อ่า
อ่าถ้าเป็นของตัวเก่ามันจะเป็นสีบอล
อ๋ออ๋ออันนี้คือมันจะเทาเข้มกว่าของผม
อ่ารหัสเอ็มเอ็กซ์อ่าใช่
อ่า อ๋อ
เป็นรหัส part เอ็ม เอ็กซ์
ครับ
อ่าประมาณนั้น
โอ้ท่อดูท่ออันนี้คือท่อ เดิมเหรอพี่
เดิมผ่าครับผ่าแล้วก็ยิง powder coat
อ๋อคือทำสีใหม่
อ่าผ่าก่อนแล้วก็ไปยิงให้มันท่อเบิกโซนถ้าพ่นธรรมดามันลอก
ฮะ อืม ครับแล้วอย่างอย่างตัวสวิงอาร์มอันนี้คือทำสีหรือว่า
ไม่ครับเบิกหมดเลยครับ
เบิกใหม่เลยใช่ไหม
อ่าคันนี้เบิกเบิกเบิกเยอะพี่ที่ว่าบิวบิวมีแค่โครง
<laughs> ฮะ
โช้คหน้าโช้คหน้าเบิกไม่ได้ได้โช้คหน้ามือสองมามีบิวมีโครงโช้คหน้าถังน้ำมัน
ครับ ฮะ ครับ
นอกนั้นเบิกหมดเครื่องก็ส่งทำ
อืม อ๋อ
เราขึ้นตัวรถแล้วก็มาไล่
ครับ
ไล่เก็บรายละเอียดสรีระลองขี่ดู
เหมือนผมอะคล้ายๆของผมอะ
ให้มันได้
<laughs> นะครับนี่เดี๋ยวมาดูเบรกอันนี้อันนี้เป็นเบรกเขาเรียกเบรกอะไรพี่
อันนี้ด้วงพี่
เป็น Brembo ด้วง
ครับหมื่นกว่าบาท
นะครับมันแตกต่างกับตัวคันตะกี้ยังไง
โอ้คนละเรื่อง
ตะกี้มันอะไรเป็นปั๊มเต่า
อันนั้นเป็นเมาส์กับเต่า
ข้างหลัง อ่าข้างหลังเป็นเต่าอันนี้เป็นด้วง
ครับ
นะครับอันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
หมื่นหกห้าร้อย
อ๋อหมื่นหกห้าร้อยแต่
ไม่รวมสลักนะ
เออเพราะตะกี้คืออลังการมากราคาตัวเต่าใช่ไหม
อ่า ใช่
ไม่รวมสลักสลักคือตัวนี้
สลักครับสลักไทเทเนียมสลักไทเทเนียมสปริงถังไทเทเนียม
อ๋อ ครับสปริงถ่างคือด้านในสีทองทอง
ใช่ถ้าไม่ใส่มันก็ดังแต๊ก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 
อ๋อเหมือนรถรถผมเป็นอยู่
อ่า
ไม่ไม่ใช่นูโวนะแคมรี่นี่แหละ
อ๋อ
<laughs> เออนี่แล้วก็อันนี้ก็เป็นวาล์วปลดเหมือนกัน
อ่าอันนี้อันนี้ไม่แพงครับเป็นไทเทนำเข้าอันนี้ตัวสามพันกว่าบาท
อ๋ออันนี้สามพันกว่าบาทเอง
อ่ามันไม่อันนั้นอันนี้ไม่ใช่สต็อปบี้ไม่ใช่สตาร์บัสไม่ใช่แบรนด์เป็นแบรนด์นำเข้าเป็น จี พี ครับ
อ๋อ
ยิงเลเซอร์กันเอง
ครับ
อ่า
นี่แล้วก็พวกหัวต่อนี่ก็เป็นของเอิร์นหมดเลย
ครับเป็นเอื้อนมาเลยครับ ครับหัวพันกว่าบาท
นะครับ จริงๆอย่างเงี้ยพี่เส้นหนึ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่
รวมสายเหรอ
อ่ารวมสาย
ถ้าเอาเป็นวาล์วไทเทเนียมแบบนี้เลยใช่ไหม
อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นวาล์วปลดอย่างนี้ด้วย
ห้าหกพัน
ห้าหกพัน
ห้าพันหกพันประมาณนี้
ครับ นี่แล้วดูอย่างพวกน็อตพี่เขาดิ
อันนี้กึ่งมือครับ
นี่เป็นงานกึ่งมืออันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะผมชอบมาก
<laughs> แทบทุกคันเออสองคันมั้งมีนอกนั้นมันเป็นนอนคม
อืม ครับ
คันนี้
แล้วจานนี้เป็นจานอะไรพี่
จะเป็นเป็นบัมบูแซ่ทองครับ
อ๋อเป็นโบ้นะครับอันนี้แพงไหม
หมื่นหน่อยๆ
อ๋อหมื่นหน่อยๆนะครับสุดยอดอ๋อแต่ไออันนี้พี่เบิกมาใช่ไหม
ไม่ครับบิว
อ๋อบิว
มันเบิกไม่ได้พี่
อ่า
ถ้าเบิกได้ก็คงจะไม่บิว
<laughs> เนียนมากอะ
<laughs> เพราะเบิกมาขนาดนี้แล้ว
นะครับ แล้วปั๊มบนมันของอะไรพี่
ประมูลเป็นอิตาลีเบอร์สิบห้าธรรมดาครับ
เป็นอิตาลีนะครับอันนี้เก้าพันกว่าบาท
เก้าพันกว่าบาท อ่าไม่รวมชุดแต่ง คาร์ดก็เป็น ที ดับเบิลยู เอ็ม
อ๋อคัดคือฝั่งนี้
ครับ สี่พันกว่าบาท
ตัว เบส อันนี้คือสี่พันกว่าบาทแล้วนะ
ครับ
<laughs> สุดยอด อย่างปลอกแฮนด์นี่ผมเห็นเขาซื้อกันก็บางบางทีก็ซื้อกันแพงเหมือนกันนะ
อันนี้ผมพูดตรงๆบางคนมันมองว่าเป็นประกับ อาร์ เอ็ม อันนี้ไม่ใช่ อาร์ เอ็ม
อันนี้เป็นอะไรพี่
อันนี้เป็นประกับซาเล้ง
ซาเล้ง
ซาเล้งที่เขาขี่ขายลูกชิ้นขายอะไรเงี้ย
รถซาเล้งอะนะ
อ่า ผมเอามาบิวให้มันเหมือน อาร์ เอ็ม เพราะว่าอาร์เอ็ม
<laughs> อ๋อ
ตัวหนึ่งมันหกเจ็ดพันถึงหมื่นผมว่าประกับตัวแค่นี้หมื่นหนึ่งมันแพงไป
อ่า อ๋อ
อันนี้ใส่แค่ชุดนี้สองพันห้าคือพูดง่ายว่าบางอย่างไม่ต้องแพงอะพี่
อ๋อ คือคันนี้เน้นเน้น
ลงตัวครับเอาของเก่าครับโยกของเก่ามาใช้มามาใช้ครับ
ลงตัว ครับ
อ่าโยกของเก่าจากคัน แซด เอ็กซ์ ตอนชุดแรกมาใช้
อืมอื
จานเจินปั๊มเอาจากชุดแรกมาใช้หมดเลย
ม ตัวนี้เนียนจริง
ครับเพิ่มแค่ไม่กี่อย่าง
คอท่อนี้ก็เป็นไทเทใช่ไหม
ครับเป็นเทครับ
นะครับ สำหรับใครที่เป็นสายมอไซค์ผมว่าเห็นแค่นี้ก็โอเคนะ
<laughs>
เออเฮ้ยเออล้อล้ออันนี้อันนี้เป็นล้ออะไรพี่
ล้อเป็นงานเหมือนพี่อันนี้ไม่ใช่ล้อแท้
อ๋อ
สองพันกว่าบาท
มันเป็นงานเหมือนโมลาดใช่ปะ
ใช่ครับเป็นโมลาสเปนงานเหมือน
เออเพราะมันเป็น เหมือนกับตัวตะกี้
เป็นอ่าเที่ยครับใช่เป็นงานลูกพี่ผมทำมาครับ
ครับแล้วสีอะพี่อันนี้คือมามากับเขาเลยเหรอ
อันนี้เรามาแปะลายยิงสายพี่เขาเรียกลายสายฟ้าล้อ
อ๋อ
มันจะมีสายฟ้าจตุคามหมากรุก
ฮะ
เยอะพี่ แล้วแต่คนชอบแล้วแต่ดีไซน์ใครดีไซน์มัน
เออไม่ค่อยเห็นแล้วลายสวยนะคือมาทำสีเอง
ครับ ใช่ครับเบิกล้อมาไปจุ่มสีไปแปะยิงทรายแล้วก็มายิงเลเซอร์
ครับ อ๋อ
เป็นงานพวกผมทำขึ้นมาคือบางคนสำหรับคนงบไม่เยอะพี่อ่าแต่ล้อแท้สามสี่หมื่นไม่ไหว
อ่า ครับ
อ่าคือเราเล่นงานเหมือนนะเนาะอ่าเรามันก็พอไปเขาได้
ฮะ เอาแล้วอย่างอย่างนี้พี่ทำขายด้วยป่ะสีแบบนี้
มีครับเพราะร้านผมมีทุกอย่าง
อย่างนี้คู่เท่าไหร่พี่
สองพันห้า
ทำสีแบบนี้ละ
อ่า
เออโอเคนะ
มีทุกอย่าง
เฮ้ยสีสวยมีมีกี่สีพี่
มีทุกสี
มีทุกสีเลยแล้วแต่ลูกค้าชอบเลย
อ่าใช่
นะครับ
ถ้าสีไหนไม่มีก็สั่งรอรอมาอาทิตย์หนึ่งสั่งทำขึ้นใหม่ได้
ฮะ นี่เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้มาดูแข้งดีกว่า แข้งนี่เบิกใหม่หมดเลยทุกชิ้น
ครับเป็นเอ็ม เอ ครับ
นะครับอันนี้เบิกใหม่หมดเลย
เปิดใหม่ใส่น็อตกลึงมืออุดเอิด
พวกเนี้ย
ครับอันนี้
เราอุดไม่แน่นนะ <laughs> อันนี้ของพี่เขาอุดสนิทเลยอ่ะ
ครับกลึงมือหมดน็อตถ่ายน้ำมันถ่ายน้ำมันเครื่องน็อตขาตั้งพี่ดูถ่ายใส่ทุกจุดอะ
อืมโหแต่แต่แบบเนียนหมดเลยนะ
ครับ
ทุกทุกจุดเลยนะ
ใช่ครับ
เนี่ยอันนี้พวกนี้ก็กึ่งมือใช่ไหมพี่
ใช่ครับ กึ่งมือกึ่งทีละตัวนะพี่ กึ่งมือของบางคนเนี่ยบางคนเอาน็อต ซี เอ็น ซี มาแก้นะพี่อ่าพูดงี้ดีกว่าอันนี้คือกึ่งมือคือกึ่งมือจริงๆจีลายจี้ลายทีละตัวพี่สังเกตดูน็อตจะไม่เหมือนกันแต่ละตัวมันจะใกล้เคียง
อ๋อแต่อันนี้คือกึ่งมือ เออ
งานมืองานสกิลอ่ะพี่มันไม่ใช่งาน ซี เอ็น ซี ซี เอ็น ซี มันจะเหมือนกันหมด
อย่างนี้พี่ก็ต้องใช้เวลานานมากอะตัวหนึ่งใช้เวลานานไหม
ไม่ ตัวหนึ่งใช้เวลานานไหมถ้าเป็นอย่างเงี้ยนานอันเนี้ยมันต้องมาขึ้น milling แบ่งหัว
อ่า
อ่าแต่ถ้าแต่ถ้าอย่างพวกเนี้ยอันเนี้ยไม่นานอันเนี้ยทำมาตัวหนึ่งก็สองสามนาทีตัวหนึ่ง
อ่า สามนาทีแต่โอ้โห
เพราะว่ามันมันจะเป็นหัวบานมาแล้วเราก็มาจี้กดจี้กดให้มันเป็นลาย
มีประมาณสี่ห้าวันกว่าจะเสร็จคันหนึ่งอะ <laughs> ถึงไหม
ทำจริงๆงานพวกนี้เป็นงานอินดี้พี่มัน
เออ
มันบีบตัวเองมากไม่ได้
ใช่ไหมมันมันต้องใช้ต้องมีอารมณ์ทำด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
ทำวันหนึ่งประกอบวันหนึ่ง ไม่อยากทำก็วางไว้อะไรเงี้ยมันเป็นงานละเอียดพี่มันทำยากมัน
อ่ะ นี่
มันพูดยาก
โช้คก็เป็นอันนี้โชว่าพี่
โช้คเป็นนำเข้าจากญี่ปุ่นครับ
ครับ
เอามาตัดมันมันเก่าพี่เพราะว่ามันเป็นโช้คขยะขยะญี่ปุ่น
อ๋อ
เอามาทำตัดได้สเปคให้มันได้สเปคเดิมแล้วก็ทำสีสปริง
ฮะ
เซตใหม่
อ๋อก็คือเอาโช้คที่เป็นโช้คมือสอง
ขยะญี่ปุ่นอะที่เขาทิ้งทิ้งกันอะอ่าพูดเลย
<laughs> อ๋อแล้วก็มาบิ้วใหม่
ใช่ครับอันนี้ของพี่ออฟวสังอันนี้อาจารย์ผม
อ๋อ มันเป็นโชว่าปะ
โช้คครับ
อ๋อเป็นของโชว่าเลย
เป็นของ ซี บี ซี บี อ่ะ ซีบี
ฮะ
พัน ซี บี สี่ร้อยอ่ะ
ครับอ๋อก็เอามามาบิ้วใหม่
อ่า
เฮ้ยแค่นี้ก็ลงตัวแล้วอะนะครับ สวยมากอย่างคันนี้พี่ เก็บประมาณเท่าไหร่
แสนกว่า
แสนกว่า
ครับไม่รวมเครื่องนะ
อ่า
เครื่องอีกสองหมื่นห้า
อ๋อเครื่องอันนี้ทำอะไรบ้างพี่
หกชักห้า
หกชักห้า
หกหก
หกหกชักห้านะครับก็คือทำเป็นเครื่องซิ่งแล้ว
ครับเครื่องทำกับช่างบอลบุรีรัมย์
อื มช่างบอล
เขาทำสะอาดดีครับใช่ครับ
ครับ
เขาไล่รถไล่อะไรดี
อืม
เราชอบงานสะอาด
โหจริงๆฝั่งโซนอีสานเล่นกันหนักเหมือนกันนะ
อู้เยอะพี่รถ โคราช
<laughs> เนาะ
เยอะ
โอ้โหแต่ละคันแต่ละคันแล้วก็ดูความเนียนคือแบบเนียนมากอ่ะก็คิดดูขนาดพี่เจ้าของรถคันนี้จริงๆอยู่ชลบุรี
ครับ
ยังส่งไปทำที่โคราชอ่ะ <laughs> นะครับนี่โหสุดยอดก็นี่เป็นอีกคลิปครับที่เป็นแบบรถที่เก็บเนียนครับเอาใจเพื่อนๆที่เป็นสายสองล้อเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยต้องบอกเลยว่าข้างหลังมีอีกหลายคันนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราเจาะแบบรวดเดียวเลยสี่คันรวดนะครับโอเคถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ครับต้องขอบคุณพี่มากๆครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปครับต้องให้พี่เขาเนี่ยแหละเป็นคนอธิบายเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับเลยครับ
<laughs> นะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่เป็นสายสองล้อครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูสี่คันรวดเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ครับลาไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ